แน่นอนครับนี่โอ้โห โคตรรถบรรทุกทุกคนครับเราเข้ามาในสปลาวแล้วครับโอ้ตักใส่ถ้วยก็ยกซดเลย <laughs> พี่โต๊ะเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย see you
บ๊ายบาย See you again.
บ๊ายบาย อ่าหัวรถไฟลาวจีนนางอยู่บนรถก็ได้เพื่อนแล้วเห็นไหม สวัสดีเช้าที่เดียเป็นฟูครับเช้านี้จองรถด่วนเลย มุ่งหน้าเข้าลาวครับไปที่ไหนก็ได้ที่อยู่ในลาวเพราะว่า เอ่อไม่ได้จองรถไว้ครับเป็นการจองแบบกระทันหันแบบไม่คาดคิดนะครับก็เดี๋ยวเช็ค รายละเอียดของเรื่องการเอ่อเดินทางนิดนึงครับเพราะว่าผมบอกว่าให้เจ้าของที่พักเนี่ย จองรถทีไปที่ไหนก็ได้นะและมีโต๊ะยังไม่เสร็จเลยพอดีเมื่อคืนกลับดึกนิดนึงนะครับ ก็พาเพื่อนๆไปเลี้ยงฉลองในฐานะที่เขาต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับก็พี่น้องไทยดำน้องทูแล้วก็คนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆโอ้ฟินมากแล้วก็รู้สึกดีมีโอกาสจะกลับมาใหม่ครับนะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
À, tầm tháng ba.
คือคืออะไรเนี่ย <laughs> เอาเติมตังค์เดี๋ยวไปก่อนมีโต๊ะมาแล้วครับทุกคนคนที่อยู่บนรถโดยสารนี้ก็มีอยู่มาการหล่อมแหลมนะครับเดี๋ยว เราเดินทางกันแล้วนะครับนะก็หวังว่าวันหน้าคงได้เจอกันครับที่พักนี่ดีนะครับแนะนำเลยถ้ามาที่นี่มาส่งมอเตอร์ไซค์ติดต่อรถเดินทางให้นะครับนะ เจ้าของเจ้าของน่ารักนะครับถ้าเอารถมาเองนี่คือก็มาได้นะแต่ว่าต้องทำเอกสารให้ครอบคลุมแล้วก็ต้องมีไกด์นำทางนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางครับสู่สปลาวครับวันนี้นะ ด่วนจริงๆ ทุ่งนาที่เดียนเป็นภูตอนนี้เขียวแล้วนะครับนี่แซงรถไฟแล้วเส้นทางนี้ที่เราเคยไปเที่ยวหมู่บ้านไทดอนนะครับ แล้วก็ดูท้องฟ้านี่คือแจ่มใสมีเมฆหมอกปกคลุมยอดภูเขานะครับ สวยมากนะครับ ผมเดินทางออกจากเดียนเบียนฟูกันในช่วงเวลาประมาณแปดโมงนะครับทุกคน เห็นพี่น้องชาวไทยดำกำลังเริ่มอาชีพเกี่ยวข้าวไม่โทษทีครับปลูกข้าวนะครับใจอยากให้เกี่ยวข้าวเพราะอยากเห็นอะไรเหลืองๆนะครับแล้วก็เป็นวิถีชุมชนที่น่าค้นหาต่อต่อไปถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะเดี๋ยว เดินทางนะครับพอดี นั่งทำงานไปด้วยนะเดี๋ยวเจอกันที่ด่านชายแดนอีกครับ แน่นอนครับนี่โอ้โหโคตรรถบรรทุก อันนี้กำลังเข้าใกล้สู่ด่านแล้วนะครับก็อีกไม่ไกลครับเราจะไปข้ามด่านไปสปลาวกันนะครับวันนี้แผนของผมก็คืออาจจะต้อง นั่งรถไฟความเร็วสูงครั้งแรกด้วยนะครับนะอาจจะไปหลวงพระบางเวียงจันทร์ก็อยู่ที่ใจจะไขว่คว้าส่วนมีโต๊ะน่าจะกลับบ้านเราอาจจะแยกกันที่ อุดมไซก็ได้นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมข้ามด่านชายแดนเวียดนามนะครับก็จะเดินทางเข้าสู่สปลาวเพื่อที่จะเดินทางกลับ แผนการเดินทางก็คือ ไปถึงเร็วใช่ไหมอุดมไซก็คือต่อรถไปหลวงน้ำทาหรือว่าบ่อแก้วเลยหรือไม่ก็ ต่อรถไฟความเร็วสูงไปที่หลวงพระบางหรือไม่ก็เวียงจันทร์นะครับ ถ้าปิดทริปเดียวก็คือไปเวียงจันทร์จบเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากอยู่ต่อก็พอได้นะครับ แต่ว่าใจเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัว <laughs> รู้สึกมันวิงเวียนศีรษะไงรู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็มีโต๊ะก็มาแล้วนะครับ มีโต๊ะอาจจะแยกกับผมที่อุดมไซก็ได้ครับ ก็เลยคิดว่าถ้าผมจะไป เวียงจันทร์เนี่ยผมต้องเอาพาสปอร์ตให้น้องชายคนนี้นะครับ พอดีน้องเขามาเรียนปริญญาโทที่เวียดนามนะครับ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำเรื่องซื้อตั๋ว ไป เวียงจันทร์ให้นะครับ ส่วนไปเวียงจันทร์ก็อยู่ประมาณที่หนึ่งทุ่มนะครับ เราก็จะบินทริปกันที่นั่นนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยขึ้นรถไฟความเร็วสูงไง ผมก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ใหม่ๆสักครั้งหนึ่งว่าเหมือนรถไฟที่ประเทศไทยหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร เกินความคาดหมายครับ ก็คือการนั่งรถไฟทั่วๆไปที่เป็นรถไฟแบบบ้านเราแหละนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอผู้โดยสารก่อนนะครับ เราก็จะเดินทางกันต่อเข้าสปป.ลาวไปกินข้าวไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วแต่ นะครับ ที่เราจะพาไปนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่าเหมือนจะปิดทริปเร็วไปเนอะ มีโต๊ะมาช้า ถ้ามีโต๊ะมาไม่ช้านี่คือเรายังอยู่กันอีกยาวไง นะ ก็ยังดี นะ มาแล้วยังดีกว่าไม่มานะโอเคเดี๋ยวเจอกันครับทุกคน เข้าลาวนะครับ เย่อันนี้คือด่าน นะครับ ที่ผมสแตมป์เอกสารมาแล้วก็มาแอบกินหมี่กันครับ นะ ไปครับทุกคนเดินทางครับนะพร้อมแล้ว ทุกคนครับเรา เข้ามาในสปป.ลาวแล้วครับ ตรงนี้ที่เราอยู่ก็คือเมืองขวาครับ เมืองที่มีสายน้ำอูไหลผ่าน แล้วครับนี้ ครับอูแดงมากนะครับ ผมมาเดินเล่นบริเวณที่เป็นโซน <laughs> สะพานนะครับ ลองดู บรรยากาศนี่คือโอ้โหสุดจัดนะกลับมาสปป.ลาวอีกครั้งได้ยังไง ตอนแรกว่าจะขึ้นเครื่องกลับไม่ได้ขึ้นเครื่องกลับนะครับ วิถีชุมชนคนที่นี่ก็คือใช้แม่น้ำในการหล่อเลี้ยงเพื่อทำการเกษตรและการหาปลานะครับ จริงๆแล้วมันต้องกินข้าวแถวๆนี้นะครับ หรือถ้าไม่กินข้าวแถวนี้ก็อาจจะไป ปากน้ำน้อยก็ได้นะ ไว้เบิ่งดูบรรยากาศก่อนพอดีรถจอดนะครับ นี่อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ เราจะลงอุดมไซนะเราตกลงกับมีโต๊ะนะครับ ว่าลงอุดมไซแล้วก็แยกกันมีโต๊ะมีโต๊ะก็จะกลับไปหลวงน้ำทาไปเมืองเมืองนะครับ ไปติดต่อสาวไว้ให้ก่อน วันนี้ผมตัดใจไม่ไปเจออาลีนะ <laughs> เพราะว่าจะรีบกลับ ไว้วันหน้าเจออาลีดีกว่า โอ้ยังหาปลาหาเปอร์อะไรปกติเลยครับ แต่ว่าต้องมากู้ตอนเช้านะครับ อ่ะรถที่ผมมาก็คือทางนี้นะครับ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับ ทุกคนครับ เราถึงอุดมไซเร็วมากเลย บ่ายโมงครึ่งแต่ว่าเขาบอกให้กินข้าวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะนั่งรถไฟไปยาวๆนะครับ ก็คนขับรถเขาเป็นห่วงผมแล้วก็น้องชายที่เรารู้จักกันมาเนี่ย นะครับ วันนี้เรามีเพื่อนเริ่มเดินทางใหม่ครับแต่มีโต๊ะไม่ได้ไปด้วยนะ มีโต๊ะก็จะแยกกันที่นี่เลย มีโต๊ะหิวข้าวบอ
ก็หิวอยู่นะ
เออเดี๋ยวเราจะต้องแยกกันนะน้ำตาจีไหล
ใช่ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะทุกคน
เออ ฝากบอกอาลีด้วยนะว่าพี่เออจะมางวดหน้านะ อย่าเพิ่งมีภัยก่อนที่พี่จะไปหานะ อ้าวก็จริงเดี๋ยวแฟนห่วงเออไป ไม่เดี๋ยวแฟนห่วงมาไม่ได้อีก
แมนไป
อืม ไอ้นี่น้องชายชื่ออย่างเนี่ย
วิรัต
วีรัตน้องวีรัต
วีรัตไวรัส
ไวรัสน้องไวรัสไวรัส
ไวรัส
เขาหน้าหน้าตาดีเขาไปเรียนโทอยู่แหมเดี๋ยวอีกหน่อยพี่ไปเวียดนามเดี๋ยวจะให้เขาติดต่อสาวๆเป็นนางเอกให้อืมมีโต๊ะเล็งอยู่ไง
กำลังเล็งอยู่ค่ะทุกคน
มีเมียยังมีรัด <laughs> มีรัดไปอ้าวละเดี๋ยวจะสั่งกับข้าวกินกันนะครับทุกคนก็จะเป็นเมนูพวกไก่พวกหมูพวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเลี้ยงข้าวมีโต๊ะแล้วก็ ไปกันนะครับอยู่ลาวนี่ก็ได้กินข้าวเหนียวได้กินอ่าพวกก๋วยเตี๋ยวพวกเฝอพวกอะไรด้วยนะครับนะเดี๋ยว รับชมในการเดินทางนะครับทุกคนนะถึงอุดมไซแล้วนะน้ำตาจะไหลเร็วมากนะจะได้กลับประเทศไทยแล้ว นะวันนี้ ทุกคนครับอาหารมื้อนี้เป็นอาหารที่ผมไม่เคยกินรวมกับคนขับรถแล้วก็ลูกค้าอื่นนะครับเพราะว่าเขาทำรวมมาเลยแล้วก็ให้กินพร้อมๆกันเนี่ย เห็นไหมก็คือจะเป็นผัดเต้าหู้ผัดแล้วก็ผักต้มแล้วก็จะมี หมูกรอบแล้วก็จะมีไอ้ ปอเปี๊ยะนะครับเนี่ยมีไก่ต้มมีซุปนะคือกินรวมกับลูกค้าคนอื่นแล้วก็กินรวมกับคนขับรถเลยส่วนจะเฉลี่ยค่าใช้จ่ายไงผมยังไม่เข้าใจนะ ก็อาจจะได้แชร์กันไปนะครับก็มันก็เป็นบรรยากาศที่ไม่เคยมาก่อนถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี นะแต่ว่าที่นี่เป็นอาหารของคนเวียดนะครับก็จะไม่ใช่อาหารในของของคนลาวนะครับเพราะว่ารถที่จอดคือเขามาส่งของพอดีเลยนะครับผมก็จะกินข้าวกับเขานะครับแต่น้ำแกงจะไม่กิน <laughs> จะกินที่เป็นเนื้อเห็นนะครับอย่างหมูกรอบอย่างผักก็ได้อยู่ผัดเต้าหู้ได้อยู่ นะครับ ส่วนวิธีการที่ว่าจะจ่ายตังไงเดี๋ยวเคลียร์ให้ดูน่าจะแชร์กันนะนะเขาคิดกี่บาทก็แชร์นะเขาบอกผมกี่บาทก็ต้องจ่ายผมมีโต๊ะแล้วก็น้องไวรัลดีกว่านะมีโต๊ะเรียกไวรัสผมเรียกไวรัลนะครับก็ จะเดินทางด้วยกันนะมีโต๊ะแยกตรงนี้นะไวรัสจะเดินพระเอกให้เราในทริปนี้ครับหนุ่มปอโทโอเคกินข้าวมามามาคนขับรถเรียกเรียกนะครับนะคนขับรถน่ารักครับทีนี้ ค่ะน้องเอมีโต๊ะเราเอมีโต๊ะกำลังยุ่งอยู่กับการเอ่อเตรียมที่จะเดินทางต่อนะครับอ่างั้นขออนุญาตกินก่อนเลย โอ้นี่นี่โอ้ตักใส่ถ้วยก็ยกซดเลย <laughs> เอาผมบ้าง อันนี้คือ
Thì với sang cơm đi cho
เออ
không ăn à?
เอาต้องต้องยังไงเอาเลยนะครับเอาตักเลยพี่ไม่กินข้าวเดี๋ยวพี่ตักเอง
นะ
เอาเลยเอาเลย
หรือเปล่า
เอาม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 าตักก็ได้หนึ่ง วางหน่อยพอดีมือไม่ว่างนะเอาพอแล้วครับ
Có tiền này nhé. Năm trăm nghìn.
Đăng ký chưa?
ผิดทางว่ะ
Sao hai anh sao sao hai không chín
ดีนะที่ดูก่อนตะเกียบผิดทาง
Sao hai không chín.
Sao? Ba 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 hai không chín đó.
อยากโดนกาแฟ
Sao
รู้สึกเครื่องแข็งไงไม่รู้ว่ากินอะไรเมื่อคืนนะ
không chín sao
อืม อืม
ba ba tám.
อร่อย โอ้เดี๋ยว ปอ เปี๊ยะอร่อย
Sao không được nhỉ?
ลองหมูกรอบบ้าง
À.
หมูกรอบนี่เขาได้หมักหมักอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็คือหมูกรอบแบบบ้านเราเลย ใช่เลย
Cứ nói bớt việc mà
อืม
không việc mà
ข้าวข้าวเหนียวเหนียวดีนะครับ
Đi nào mà mới khỏe.
อ่ะชิมชิมตัวไก่ด้วย
Bạn kia ngoài mà gọi chứ.
Hả?
Kia cứ mải điện thoại.
Ừ.
เดี๋ยวเข้ามาครับ
Không không ăn chưa?
คุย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 กับแฟนกัน อยู่
Chắc là tôi ăn chưa?
มีโต๊ะโต๊ะชาร์จแบตอยู่ เขาบอกเรียกมีโต๊ะมากินด้วยกันมีโต๊ะบอกไม่อยากเป็นนางฟ้าในดงซาซาตาน <laughs> ซาตานหรือซาอาทาซานก็ไม่รู้ อืมอร่อย อร่อยครับ เนาะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าอยู่กันหลายคน เกรงใจเขา จะเอาบรรยากาศให้ดูครับว่าการเดินทางนี้มันชิลดีถ้าได้แบบว่าเออเดินเดินทางมาแบบ คนท้องถิ่นแล้วก็เขาใช้ชีวิตยังไง ผักบุ้งเหนียวมากเลยว่ะจ้ะ
กินข้าวก่อน
อืม
Thằng này nó đi bằng à
อ่าผักบุ้งอีกหนึ่งคำ อันนี้เป็นผักบุ้งนะเดี๋ยวจะกินข้าวแล้วนะทุกคน นะเดี๋ยวเจอกันที่สถานีรถไฟอุดมไซครั้งแรกที่ผมจะได้ขึ้นรถไฟนะครับ รถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เรา โอเค
Xuống mình à,
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสถานีรถไฟฟ้าที่อุดมไซนะครับเดี๋ยวจะ
đấy,
ขึ้นรถกันแล้ว
mình mình xuống là mình bảo trong kia là chờ thôi.
นะ แต่ว่าเขาบอกไม่ให้รถเข้าไปอ่ะโอ เค
Mình lấy đồ đi.
พี่โต๊ะ
Chất gì chất gì
แล้วทำยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ก่อน
ไปเจอกันนะ
บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายปล่อยมีโต๊ะเดินทางคนเดียวพี่เป็นห่วงมากเลย
ไม่เป็นห่วงทำไมไม่เป็นห่วง
เป็นห่วงคนที่จะมา เดินทางกับมีโต๊ะไงแล้วไปทำร้ายเขา
Đồ đồ trong này anh.
เขาจะไปเคลียร์ครับว่าจะเอารถเข้าไปได้ไหมเพราะว่ากระเป๋าหนักถ้าไม่ได้ผมก็ไปแหละ โอเค ถือไปได้ยู่ไม่เป็นไร ไป อีกนิดเดียวเอง พี่เดินทางมายาวไกล
Vào được nhưng mà mất ba mươi.
พี่โต๊ะเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย see you
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
see you again
ขอให้เจอบ่าวตามทางนะ
ไม่พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับไปโบแก้วคนเดียวแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าพี่แอนแน่ก็จะกลับไปเวียงจันทน์แล้ว แล้วก็
เออ
คิดว่านะคะ เดือนแปด
เอากระเป๋าก่อน
ก็จะเจอกันแล้ว
เออเดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนเดี๋ยวกระเป๋าหาย My bag อันใหญ่ <laughs> คุยพี่โต๊ะ นี่
ให้เอาเงินรถเนอะ
เออ พี่โต๊ะ จ่ายตังค์ด้วยนะ โอเคฝากพี่โต๊ะจ่ายมีตังค์เปล่า เคลียร์เป็นเงินไทยกันไปแล้วนะครับเพราะเงินหมดไว้เจอกัน ได้เบอร์หนุ่มมาสองคนเป็น ไง
Mẹ gọi á.
อะไรนะ
ฝากจ่ายตังค์ด้วยนะ
ได้ค่ะ
น่ารักพอดีเคลียร์เป็นเงินเงินไทยกับน้องเงินไม่มีเหลือแล้ว ทุ่งนาสวยนะเมื่อกี้เขาปลูกข้าวมาเต็มเลยข้างหลัง ไปแล้วมีโต๊ะเจอกันนะมีโต๊ะ มีคนบอกรักมีโต๊ะด้วยเมื่อกี้เห็น <laughs> สองหนุ่มเวียดนามเอ้ยเรามาโอ้ยรถไฟฟ้าไปแล้วเราไม่ได้ไปเที่ยวนี้ครับเราไปอีกเที่ยวหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวจะต้องไปจ่ายค่าปี้ข้างในครับพอดีเจาะจองตั๋วไว้แล้วนะครับ โอ้ยเนาะ ไป ทุกคนครับตอนนี้ผมมารอที่หน้าสถานีรถไฟความเร็วสูงครับเพราะว่าเราจะต้องรอให้อ่า รถมาเราถึงจะเข้าไปได้ครับแล้วก็ฝนทำท่าจะตกครับเมื่อกี้พอร้องดังมากนะครับเดี๋ยว เอ่อเตรียมตัวเดินทางนะครับ ไปสู่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับเดี๋ยวเราจะแยกกับน้องๆตรงช่วงที่เป็นหลวงพระบางอะไรเงี้ยแหละนะก็บอกว่าทุกคนคงคงประทับใจกับเส้นทางที่ผมเดินทางไปเวียดนามวันนี้นะครับนะก็มันก็ยังมีอะไรไม่ค่อยสมบูรณ์ครับเพราะว่าการศึกษาผมไม่ดี นะครับแล้วก็ที่สำคัญเออเรายังแบบมีข้อมูลไม่มากพอนะครับบางทีเราไปดุมๆออกข้างหน้าบางทีการสื่อสารเนี่ยมันยากลำบากแล้วเส้นทางบางทีผมก็ดูดูแผนที่มาบ้างแล้วก็จริงๆอยากจะเจออะไรที่มันมากกว่านี้นะมีคนแปลภาษาให้มันน่าจะเข้าไปเข้าถึงมากกว่านี้ไงก็เลยแบบได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะปิดท้ายสวยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยว เดินทางนะครับบรรยากาศในรถโดยสารก็น่าจะเต็มไปด้วยผู้คนอะไรเงี้ยแหละก็แบบทั่วๆไปอย่างที่หลายๆคนมาก็เห็นกันอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ฟ้าร้องแล้ว นะวิวภูเขารอบๆจริงครับอุดมไซ ทุกคนครับตอนนี้ผมเข้ามาใน สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่อุดมไซแล้วนะครับ มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นจริงๆนะครับมีหลายคนเตือนผมว่าอันแน่ซื้อมีดมาแล้วจะเอาขึ้นเครื่องได้ไหมผมเคยเอาขึ้นเครื่องอยู่ครับแต่ว่าใช้วิธีการโหลดเข้าไปในใต้เครื่องแต่ว่าก่อนที่จะเอาไปโหลดใต้เครื่องเราต้อง แพ็คให้ดีนะครับให้แน่นหนาแล้วก็มีชิ้นแล้วก็ไปผมก็จะไปใส่ตัวกันกระแทกมันจะหนามากซึ่งโหลดใต้เครื่องได้นะครับเมื่อก่อนนี้แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ขึ้นเครื่องนะครับผมเอ่อมาที่สถานีรถโดยสารความเร็วสูงที่อุดมไซคือเขามีข้อห้ามคือห้ามนำอาวุธอะไรก็แล้วแต่มา มาเลยเด็ดขาดปัญหาก็คือหนึ่งก็คือผมจะทำยังไงผมต้องหาที่ส่ง สองก็คือเอ่อแล้วผมจะยังไงในเมื่อผมไม่มีรถ สามผมไม่มีเอ่อสัญญาณโทรศัพท์เพราะว่าผมกะว่าผมเข้ามาปั๊บแล้วก็ออกผมเลยไม่ใช้โทรศัพท์ แล้วก็น้องๆที่มาด้วยกันเนี่ย เอ่อเขาก็เอ่อจะต้องรีบมา รอตัวรถผมก็เลย ออกไปคนเดียวคือมันวุ่นวายมากนะสรุปก็คือนะมีพี่คนหนึ่งใจดีมากเลยนะครับเอ่อเห็นผมวิ่งหาขอใช้ Wi-Fi ทั่วๆไปจากคนที่อยู่ในนี้คือไม่ได้เลยครับบางคนก็เน็ตหมดบางคนก็เอ่อไม่เคยแชร์โทรอย่างเดียวบางคนก็ไม่มีโทรศัพท์ปรากฏพี่ก็บอกมาใช้เขาเขาจะให้ Wi-Fi ใช้แล้วผมก็เลยขอใช้แล้วก็เลยพูดคุยกับอูคำพี่คนน่ารักมากเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าเขาจะอาสาไปส่งให้แล้วค่าใช้จ่ายเก็บระหว่างการเดินทางนี่ก็คือให้เก็บ เอ่ ที่ที่คนรับได้เลยนะเก็บปลายทางผมก็เลยรอดนะครับก็เลย จากที่ว่าจะคืนตั๋วไม่คืนแล้วก็เลยกลับมาเข้าสถานีรถไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับน้ำตาจะไหล <laughs> นี่แหละไม่เคยขึ้นนะครับขึ้นรถไฟครั้งแรกเกือบไม่ได้ไปนะครับเกือบตกรถเลยเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับส่วนน้องๆที่มาด้วยกันเมื่อกี้ก็ขึ้นครั้งแรกก็ไม่รู้ไงก็คุยกันแล้วว่าเอาข้าวได้ไหมเขาบอกว่าน่าจะได้เพราะว่าขึ้นขึ้นยนต์ได้อะไรเงี้ยปรากฏไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับตอนนี้คือผมมารอต่อคิวนะครับคนเยอะมากนะเดี๋ยว เดี๋ยวไปก่อนนะครับได้ตู้ที่หกครับน้องๆตู้สามตู้ห้าแยกกันคนละตู้เลยแล้วก็มีที่นั่งบอกเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนนะหวังว่าเราคงได้ข้ามไทยวันนี้นะ รถไฟมาแล้วนะครับทุกคน รถไฟความเร็วสูงแต่โบกี้นี้คือเที่ยวที่เป็นแบบธรรมดานะครับไม่ใช่ความเร็วสูงมาก นี่ หัวรถจาก หัวรถไฟลาวจีน โบกี้ที่หกนะครับของเรา เดี๋ยวรถไฟจอดขึ้นไปนั่งกันนะครับก็เป็นที่นั่งเข้าหากันเอาทุกคน เราขึ้นรถไฟก่อนนะครับ เจ็ดหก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  หก มา โอเคขึ้นรถไฟก่อนนะครับทุกคนขึ้นรถไฟมาแล้วนะครับก็เหมือนรถไฟทั่วๆไปแต่ว่าก่อนขึ้นมาเนี่ยมันจะวุ่นวายนิดหน่อยเพราะว่าหาที่นั่งลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เวียงจันทน์เลยนะครับ ลอดอุโมงค์แล้วนะครับอันนี้เป็นอุโมงค์ที่เขาเจาะผ่านภูเขา นะแต่มันจะมืดไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะไปโผล่ตรงที่มีแสงสว่างนะครับ ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ใจ อุโมงค์ยาวมากเลย นะครับก็ ดูบรรยากาศการนั่งรถไฟครั้งแรกของผมนะครับเกือบตกรถเพราะว่า มีของต้องห้ามขึ้นมานะครับแต่ว่าได้คนเอาไปฝาก ส่งให้แล้วก็โอเคนะ มีน้องสาวรอรับอยู่ที่เวียงจันทร์เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวก็น่าจะ ถึงเวียงจันทร์นะครับน่าราวๆสักทุ่มสองทุ่มนี่แหละเพราะว่า อ่าสี่ชั่วโมงในการเดินทางนะครับจากเวียงจันทร์นี่ก็น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับเพราะแต่ว่ามันจะถึงหลวงพระบางก่อนหลวงพระบางก็จะมีน้องๆที่มาด้วยกันเนี่ยลงก่อนนะครับ อันนี้คือบ่อนไหนเนี่ย
บ่รู้
น่าจะเป็นโซนน้ำของมั้งเรือเงี้ยส่วนใหญ่ไป
อ๋อ
เหมือนเรือที่ไปปากแบ่งไปไง
น่าจะ
เข้าอุโมงค์แล้วแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวเข้าอุโมงค์นะครับดูวิวไม่จบเลย ขอหาซื้อขนมก่อนครับ เจอสาวในรถสาวบอกหิวอันนี้ถือก็ต้องจัดสิเขาบอกให้เป็นตู้เบอร์สี่เดี๋ยวผมไปซื้อขนมให้สาวก่อนเพราะว่าสาวจะชวนไปเที่ยวบ้านที่ชนบท
น่าจะเป็นน้ำน้ำคลองว่ะเนาะ
น้ำของอืม
น้ำคลองเนาะน้ำคาน
อืม นะ นางอยู่บนรถก็ได้เพื่อนแล้วเห็นไหม <laughs> ลืมถามชื่อเจ้า เจ้าชื่อหยัง
ชื่อมาลีว่ะ
ชื่อมาลิปาดชื่อไทยด้วยนะ <laughs> ชื่อมาลิ ไทยเด้อ
ไปอายบ่ขาย
เอ้ยจะเพิ่งอายเลยแหมงามออก
บ่
มาลิเจ้าอยู่บ้านไหน
โอ้ พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วสาวอายโอเค สาวอายพอแล้วนะครับเดี๋ยวไปลงเวียงจันทร์ครับพอดีน้องก็ไปลงเวียงจันทร์ด้วยนะครับเดี๋ยว ดูบรรยากาศที่ผมจะเข้าประเทศไทยหน่อยนะครับน้องก็บอกว่าผมกลับไม่ทันนะ พอไปถึงนู่นสองทุ่มน่าจะได้ค้างฝั่งลาวแต่ผมบอกว่าอาจจะไปค้างฝั่งไทยเพราะว่าด่านปิดสี่ทุ่มนะครับโอเค ถึงแล้วครับ นครหลวงเวียงจันทร์สองทุ่มครึ่ง กลับไม่ได้ดิ <laughs> เพราะว่ารถข้ามสะพานน่าจะไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นไรเนอะคืนนี้นอนเวียงจันทร์หนึ่งคืนนะครับค่อยว่ากันต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้นะก็ น่าจะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวกลับไทยก็หารถโดยสารกลับหรือไม่ก็ขึ้นเครื่องเอานะครับขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะ คืนนี้จะไปตะละแต่แต่ที่ เวียงจันทร์ <laughs> แต่มันดึกแล้วผมไม่มีรถแล้วผมไม่ได้ไปไหนหรอกผมเข้าที่พักแล้วก็นั่นแหละ เช้าค่อยว่ากันทีไปแล้วครับ